สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางพระบ้านพระบูชานำพระร่วงนั่งหลังลิ่มเนื้อดินของกรุวัดน้ำดิบมาให้ได้ชมกัน พระร่วงนั่งหลังลิ่มนะครับจะมีพิมพ์สามเหลี่ยมกับพิมพ์กลีบบัว ด้านซ้ายมือจะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยม ด้านขวามือจะเป็นพิมพ์กลีบบัวกรุแตกเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2560 เป็นกรุใต้ฐานหลวงพ่ออุดมโชค ซึ่งหลวงพ่ออุดมโชคอยู่ในวิหาร หลวงพ่ออุดมโชคมีอายุ 423 ปี แต่พระกุนี้มีอายุประมาณ100กว่าปีนะครับสมัยรัชกาลที่ 5 คือเขาย้ายหลวงพ่ออุดมโชคที่มีอายุ 423 ปีเนี่ยออกจากวิหารก็เลยมาเจอก็คือขุดตรงฐานนะครับ เจอพระร่วงนั่งหลังลิ่มอยู่ในไห3ใบนะครับ มีพระอยู่ประมาณ 2,000 องค์ เปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ 800 บาท เป็นพระกุวัดน้ำดิบกุแตกเมื่อวัน 30 กันยายน 2560 เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นพระร่วงนั่งหลังลิ่มพิมพ์สามเหลี่ยมที่เห็นเป็นคราบเป็นคราบกุเป็นดินทรายนะเพราะว่าดินตรงบริเวณวัดเป็นดินทราย ก็มีดินทรายเข้าไปอยู่ในไหด้วย อันนี้คือด้านหน้าองค์พระ ด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นลิ่มเป็นร่องพิมพ์นะเขากดน่าจะกดด้วยพิมพ์ที่แกะจากไม้นะเป็นพิมพ์ที่แกะจากไม้แล้วก็ใช้มือกดนะครับ สมัยโบราณ พระก็เลยไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่ อันนี้ด้านข้าง แต่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามเป็นเสน่ห์ขององค์พระ บริเวณฐานนะครับ ให้ชมอีกองค์นะครับ พิมพ์สามเหลี่ยม ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง อันนี้จะเป็นพิมพ์กลีบบัวเนื้อดินด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นลิ่มอยู่ ด้านข้าง ขอบล่าง อีกองค์หนึ่งพิมพ์กลีบบัวเป็นพระร่วงนั่งหลังลิ่ม ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ขอบล่าง ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาเอาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปเราจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจและมีโอกาสก่อน อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ